จองตั๋วมางานโรดิโอ
Huh?
งานโรดิโอมีกิจกรรมอะไรบ้างลงแข่งม้าในงานโรดิโอทั้งที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน
Hmm?
ดูคลิปนี้ให้จบครับ
Yeehaw!
Howdy สวัสดีครับ ผมโจอาจารย์จาก โอ เค Corral Khaoyai ประกาศจากงานโรดิโอที่เรากำลังจะจัดขึ้นในเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ตามมาเพื่อนๆ เพื่อนๆที่จะจองตั๋วเข้ามาปีนี้เราจำหน่ายบัตรอยู่ที่ท่านละ ห้าร้อย บาทนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง เราไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถเข้างานเข้าชมงานได้ฟรี และพร้อมกับทั้งสิทธิในการร่วมกิจกรรมกับเราทั้งเป็นการแข่งขันสำหรับท่านที่ซื้อบัตร ห้าร้อย มา จะเป็น cowboy game แล้วก็ rope fight อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ลงเข้าแข่งขันได้ พร้อมชิงเงินรางวัลกับเสื้อยืดประจำปี แต่เสื้อยืดประจำปีโจไม่ได้ทำขายนะปีนี้เพื่อนๆ เราจะพูดถึงการแข่งขันในภาคพื้นไม่มีเกี่ยวกับการขี่ม้านะครับ จะอาจจะเป็นการแข่งคล้องบ่วงบาศมุดถังวิ่งกระสอบ จะเป็นเหมือนเข้าฐานเล่นเกมกีฬาสีประมาณนั้นนะครับ ใครๆก็สามารถลงแข่งได้นะครับ ถ้าอยากได้เสื้อประจำปี อยากได้เงินรางวัล สามารถลงแข่งขันในรายการนี้ได้พร้อมกับ rope fight โชว์ skill การคล้องขาเพื่อนของคุณนะครับ ชิงเงินรางวัลและเสื้อประจำปีเหมือนเหมือนกัน งานสามารถเข้าได้ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ โดยงานโรดิโอเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสอง ถึง ห้าโมงเย็นครับกิจกรรมมีอะไรบ้าง Drill Team มี Cowboy Game มี Horsemanship Challenge มี Bull Riding ปีนี้ขี่มีวัวจริงนะครับ ในทั้งภาคสนามนี่เราเตรียมแล้วนะพี่มอส เดี๋ยว pan ไปที่ภาคสนามเลยครับ เรากำลังสนามโจจัดในบ้านโจนะครับ ปีนี้เราจะมีขี่วัวพยศจริงๆ มีขี่ม้าพยศจริงก็คือ Saddle Bronc นะครับ จะเป็นการโชว์นะครับ ไม่ใช่การแข่งขัน เราจะมีการแข่งขัน Pole Bending Non Pro แล้วก็ Pole Bending Pro Barrel Racing อ่าเป็นมีรุ่น Non Pro Non Pro นี่จะเป็นสำหรับอ่า customer นะครับ หรือลูกค้าโจที่จองเข้ามาสมัคร ปีนี้เราเราอาจจะไม่ได้เปิดรับสมัครให้เอาม้าเข้ามาเข้าร่วมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของม้าหรือเป็นเจ้าของฟาร์มม้าหรือมีม้าเป็นของตัวเองนะครับและประสงค์อยากจะนำม้าของตัวเองเข้าร่วมการแข่งขัน ก็สามารถติดต่อโจมาได้นะครับ แต่โจจะบอกว่าท่านสามารถมาตัวเปล่าพร้อมกับเงินในกระเป๋า เดินเข้ามาพร้อมความพร้อมของท่าน สามารถลงสมัครได้รายการละ สี่พัน บาทนะครับ ขออธิบายเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับรายการละ สี่พัน บาท ในกรณีที่ลูกค้าสมัครเข้ามานะครับ สี่พัน บาทมีอะไรบ้าง เราสามารถมีผู้ติดตามที่เข้างานฟรีได้ สอง คนนะครับ ค่าเช่าม้าบวกค่าสมัคร เราไม่ได้ขี่แค่วันจริงวันเดียวคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ท่านต้องมีเวลามาทำการซ้อมกับเราในวันศุกร์การซ้อมในภาคเช้าจะมีการบีฟนักกีฬาก่อนให้ความรู้นักกีฬาแล้วก็การ train เกี่ยวกับ horsemanship เบื้องต้นไปในตัวด้วยนะครับในภาคเช้า แล้วก็ในตอนบ่ายโจจะพา practice game นะครับไม่ว่าจะเป็น pole bending หรือ barrel นะครับทีนี้คนที่จะเข้ามาจะได้ขี่ม้าทั้งหมด สาม ครั้ง ในวันจริงเราจะทำการแข่งขัน สอง รอบ มันเกินคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่ลงสมัคร สี่พัน บาทต่อท่าน เราจะทำการ qualify ตอนเช้าก่อนนะครับในเช้าวันศุกร์สำหรับคนที่ลงสมัครนะ วัดศักยภาพของนักขี่เพื่อให้ match กับม้าที่เราจะใช้นะครับ เพื่อความปลอดภัยทั้งนักขี่และก็ม้าที่จะใช้บริการนะครับ หลังจากเสร็จงานโรดิโอเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ Cowboy Night เราจะเริ่มตั้งแต่ อ่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปคือหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็มีกฎข้อบังคับอีกอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลงแข่งขัน ทุกคนต้องแต่งตัวคาวบอยนะครับ อันนี้โจเป็นข้อบังคับในงานปีนี้นะครับ อยากได้ information เพิ่มเติมเกี่ยวกับ part ของการแข่งขัน สามารถทักอ่า inbox มาสอบถามส่วนตัวได้นะครับ ทั้งทางเพจ OK Corral เขาใหญ่หรือว่าทางโจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะจองตั๋วเข้ามานะครับ ก็จะสแกนเป็น คิว อาร์ code นะครับสำหรับเข้าไปจองตั๋วแค่กรอกอีเมลเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลมานะครับ ปีนี้เราทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ใน part ของคาวบอยน้อยนะครับเพื่อนๆ โจอาจจะมีพื้นที่นั่งจำกัดนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเตรียมเก้าอี้สนามหรือที่นั่งสำหรับท่านไปเองเพื่อความสะดวกสบายนะครับ เราจะจำกัดพื้นที่นั่งที่เป็นกองฟางอ่าไว้ให้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆนะครับสำหรับคนที่มาชมดนตรีในภาคกลางคืนนะครับ มาดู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 อ้าวพี่วิงทำอะไรนี่
หิว